ฟาดอีกแล้วนะครับ ใน เจเกนคล็อปนะครับ ซึ่งเป็นกุนซือและเป็น หัวหลักนะครับ หัวเรือและหางเสือของ ทีม ลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ มีข่าวสายฟ้าฟาดออกมานะครับ ว่าเขาอาจจะลาจากลิเวอร์พูลไปแล้ว ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ และไปที่ไหน และจะไปทำอะไรนะครับ โค้ชเตี้ยครับขอโค้ชเตี้ยในการอัปเดตวันนี้
ครับวันนี้เราจะมาคุยกับประเด็นที่ตอนนี้มีตีข่าวว่าเขาเรียกว่าสายฟ้าฟาด
อืม
เขาเรียกว่าแม่ทัพ
อืม
แห่ง แอนฟิลด์
แอนฟิลด์
เจอร์เก้น คล็อปกุนซือทีมกุนซือชาวเยอรมันนะตอนนี้ครับมีแผน
อืม
แย้มๆว่าอาจจะไปคุมทีมชาติเยอรมันหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
อืม
ต่อจาก โยอาคิมเลิฟ
อืม
ตอนนี้นะครับคือคล็อปอ่ะเขาบอกว่าเขา เหมือนจะว่าจะ ถึงแม้ว่าสัญญาของคล็อปจะมีอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
แต่คล็อปอาจจะแย้ม ว่าอาจจะย้าย ไปคุมทีมชาติเยอรมันต่อจากโยอาคิมเลิฟ
ครับ
ที่เสร็จสิ้นน่าจะเส้นน่าถ้าไม่เจอสถานการณ์โควิดนะครับน่าจะเสร็จสิ้น ปี สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์
อืม ครับ
ตอนนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่าเยอรมันเป็น ทีมที่เขาเรียกว่าแชมป์โลก
อืม
อดีตอดีตแชมป์โลก
อืม
เมื่อสมัยสมัยก่อนไม่ใช่สมัยเมื่อสมัยก่อน
ครับ
ตอนนี้ฟอร์มของเยอรมันไม่ค่อยดีสู้นักเท่าไหร่
ครับ ตั้งแต่ยูคิมเลิฟตอนปลายของยูคิมเลิฟเนาะ
ครับเพราะว่าโยอาคิมเลิฟแกไม่ยอมเอาไอ้นักเตะเก่าๆมามามาร่วมทีม
อ่า
ตอนนี้เราก็ต้องดูว่าคล็อปจะมันแล้วก็แล้วก็ตัวนี้คล็อปไม่มี มีเปรยๆบอกว่าอยากจะกลับไปอยู่ที่เยอะเยอรมัน
ครับ
คือ ตอนนั้น ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า แม่ของอ่าเจอร์เก้น คล็อปเสีย
เสียชีวิต
แต่คล็อปไม่ได้ไป
ครับ
เพราะว่าเป็น เป็นอ่าเป็นที่ว่าไม่สามารถข้ามประเทศได้
ครับ
ทำให้คล็อปมาทบทวน ในการที่จะกลับไปอยู่กลับไปอยู่บ้านเกิดอีกครั้ง
ครับ
ในการคุมทีมชาติเยอรมัน
อืม
เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าอ่า สมาพันธ์สมาคมฟุตบอลของเยอรมันไม่มีที่ไม่มีท่าทีที่จะต่อสัญญากับ
อืม
โยอาคิมเลิฟ
เยอร์เกนเลิฟเลย
น่าจะเป็นเจอร์เก้น คล็อป ที่เข้ามาทำทีม
อืม
และก็เป็นเหตุผลหลัก ที่เอาคล็อปมาเพราะหนึ่งการทำทีมของคล็อปสามารถประสบผลความสำเร็จได้ทุกทีม
อืม
เช่นทำดอร์ทมุนด์
ครับ
ทำลิเวอร์พูล
ครับ
วันนี้ผมว่าคล็อปอะเขามีเขาเก่งมากแล้วก็เป็นกุนซือที่
อืม
อ่าทีมชาติเยอรมันมองและต้องการอยู่
เยอรมันแบบขอคว้าตัวมาเลย
ครับ
ครับ
อาจจะเป็นการช็อกของแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลได้
ครับ มาแล้วไปเชียร์แล้ว
คล็อปอาจ คล็อปอาจจะไปก่อนสัญญา
ครับ
ก็เป็นไปได้ครับและเป็นไปได้อย่างสูงด้วย
ได้ ครับ ถ้าหากลิเวอร์พูลไม่ยอมซื้อตัวนะ
ใช่ครับเพราะว่าอ่าผมบอกให้ว่า อีกอย่างหนึ่งคือภารกิจของกุนซือทั่วโลกนะครับ
ครับ
ภารกิจที่สำคัญที่สุดคือ การได้รับใช้คุมทีมชาติของตัวเอง
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของตัวเองแล้ว
ใช่
ถึงแม้ว่าเงินจะได้น้อยกว่าในการคุมสโมสร
ครับ
แต่การคุมทีมชาติอะ ถือว่าดีดีมากแล้วก็ดีที่สุดด้วย
เอาแล้วอย่างว่าเนาะห้าสิบสามปีแล้วเนาะ
ครับใช่ครับ
มันจะไป ดุเดือดดุดันมุทะลุบุเบิกบุกเบิก ต่อไปทำไมเนาะ
ใช่ครับ
ห้าสิบสามปีของเขาแล้วอะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ว่าตอนนี้เจอร์เก้น คล็อปอาจจะกลับเยอรมัน
ครับ
สูงมาก ครับ
อืม แล้วมีอะไรเสริมไหมครับ
อ่าเสริมนะครับคือ ผมจะให้ลองเก็บความรู้เกี่ยวกับโค้ชนะครับว่าโค้ชทุกคนนะครับที่ผมแย้มมาตั้งแต่แรกว่าทุกคนก็อยากกลับบ้านเกิดกับทีมของตัวเองและถือว่าเป็นเกียรติประวัติของตัวเองที่ในการคุมทีมชาติของตัวเองไปสู่ฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีคำถามไหม
คำถามสุดท้ายนะครับ
อืม
เจอร์เก้น คล็อป สามารถพาดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์ลีกในปีไหน
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเราจะมีการอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีสองช่องทางคือในเพจนะครับ The Seed Fc แล้วก็ The Master Seed Channel ในช่องทางของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ